อ่า แล้วทุกครั้งที่เราสวดมนต์นะครับ เราจำเป็นต้องสัพเพทุกครั้งไหมฮะ
สับก็ได้ไม่สับก็ได้ตอนหลังนะ
ครับ
คนที่เขาสับเขาแผ่เจาะจงแล้วก็อธิษฐาน เรื่องราวในชีวิต ทุกเรื่อง
ครับ อืม
ก็ต้องอธิษฐานทุกครั้งที่สวดจบ
ครับ
ตอนสัพเพ
การแผ่ตอนสวดกับการแผ่ตอนสัพเพเหมือนกันไหมครับ
ไม่เหมือน ตอนแผ่การสัพเพตอนสัพเพมันจะ คลื่นมันจะมากกว่า การแผ่ตอนสวดคลื่นมากกว่า เพราะมันสวดพร้อมกันไง
อืม
เวลาเราสัพเพพร้อมกันนะ ต่างคนต่างนึกไป ในเรื่องราวของตัวเองนะ
ครับ อืม
มันของตัวเองนะ
ครับ
แต่เวลาสวดเนี่ยมัน คนส่วนใหญ่มันจะ อยู่ใน คำสวด
ครับ ทำไมการที่เรามาสวด